ส้มตำลำซิ่งใครนางเอกนะ
แม่ฟ้อนแม่ฟ้อนนะอ้าวโอ้โห โอ้โหอาจารย์นะ นี่
วันนี้คึกคักแต่เช้าเลยนะ
เอาละนี่
ครับ
ความคึกคักสนุกสนาน นี่ โอ้ ขอบคุณมากครับโอ้โหนี่ฮะแสนยานุภาพทางศิลปะวัฒนธรรมของพี่น้องชาวร้อยเอ็ดหมู่เฮานะแม่เพลงชวีวันฮะเหนื่อยไหมแม่เห็นแม่แล้วเป็นห่วงกันเนี่ยแม่รู้สึกแม่มันเหลือเกินเช้านี้
ครับครับ
ไม่เหนื่อยหรอกค่ะค่ะคุณจะไม่เหนื่อยเพราะว่าใจสู้เราเป็นตัวแทนของจังหวัดเราต้องสู้ในเรื่องของงานศิลปะ
โอ้แม่สุขภาพดี โอ้นี่แม่อาจารย์ฮะ
โอเค
นี่นะฮะก็เนี่ยวันนี้ก็เขาจะมีงานศิลปินคืนถิ่นบ้านเฮา
ครับครับ
ที่เนี่ยข้างบึงพระลานชัยนี่แหละในงานแห่ขบวนแห่บึงพระเวทเมื่อวานนี้
ครับ
นี่อาจารย์นะน้องใบตองนะเนี่ยโอ้ดังเพลงอาจารย์รู้จักไหมเนี่ย
โอ้ งี้ไหม
โอ้ยอาจารย์
ผมพยายามอยู่นะครับ
นี่น้องใบตองจันงามอันนี้เป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่ๆนะแม่ชีวิวันเนี่ยก็เป็นรุ่นเก่า
ครับ แม่กฤษณาบุญแสนนะคุณจวีวันดำเนินในเนี่ยนะ
อะไรเงี้ย เขาจะมีการสืบทอดนะอาจารย์เรื่องนี้จำเป็นนะอาจารย์เรื่องศิลปะพื้นบ้านพื้นเมืองเนี่ยต้องมีคนสืบทอดสานต่อ
ครับครับนี่ เห็นไหม ครับครับ
อย่างน้องใบตองนี่ร้องเพลงอะไรนะที่คนคุ้นหูอาจารย์
สักท่อนดิ
เดี๋ยวลองสักท่อนนี้น้องใบตองฮะ
เอาเลยขึ้นเพลงเลย
น้ำเป็นแพ็กไปไหม ไม่รู้หรอก เอ๊ะไม่แหวงจะไม่รู้
เจ้าน้ำเปล่าเจ้าน้ำเปล่าหาให้เพื่อน
ถ้ามันเปลี่ยนคนเลยก็ไม่ค่อยมี
โอ้โห
<laughs> ไม่ค่อยเหนื่อย
ไม่เป็นไร
ในรถมีน้ำเป็นแพ็กไหมเอามาให้ครับ
ขวดเล็กอะน้ำเปล่าขวดเล็ก
มีไหมลองไปดูสิ
เห็นไหม
โอ้โหอาจารย์
ฟังแล้วว่าวิวไหม ฟังแล้วเจ็บปวดไหม
นี่เรื่องความรักอาจารย์
ครับครับ
แต่มันก็สะท้อนทั้งความรักและความแล้งแค้น
อืม อืม ครับ
นะของพี่น้องชาวเกษตรกรที่จังหวัดร้อยเอ็ดอาจารย์จำได้ไหมฮะเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยที่เนี่ยต้นกำเนิดเกิดอาจสามารถโมเดลอ่ะ
อ่า อ๋อใช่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 ครับครับ
นี่ 1 ใน 20 อำเภอของร้อยเอ็ด
ครับ
เนี่ยร้อยเอ็ดเนี่ยมันเป็นปัญหาความแล้งความยากจนเรื่องของอาชีพเรื่องการขายพืชผลทางการเกษตรมันไฉนไม่ได้ราคา
ครับ อืมอืม
นะแม่ชวีวัน
อืม ครม.สัญจรครั้งแรกอาจสามารถโมเดลจำได้แล้วครับครับ
เลยสะท้อนมาเป็นเพลงเนี่ย ใช่ใช่ ใช่ฮะนี่นะก็มาสัมผัสจิตวิญญาณนะ
ฮะ
ไอกลิ่นของศิลปินที่น่าชื่นใจเหลือเกิน
ว่าแต่เรามาทางนี้นี่ทางกรุงเทพนี่มีข่าวอะไร
โอ้โหนี่อาจารย์นะ
ด่วนๆไหม ครับ
เมื่อเช้าเข้าไปดูทางอาจารย์แล้วเมื่อวานนี่เป็นไงฮะงานขบวนแห่เขายิ่งใหญ่ไหมอาจารย์ไปนั่งฟังเทศเขาเนี่ยฮะ
แหม เมื่อวานนี้อย่างที่ผมบอก
ฮะ
ใครฟังนี่ได้เทศมหาอะไรนะฮะพระเวทนี่ครบถ้วนกระบวนความ 13 กัน
พระเวสนี่คือพระเวสสันดรนี่แม่เนี่ย
ครับครับ
ชาติสุดท้ายขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนจะไปเกิดเป็นพระเจ้าไงอาจารย์
ครับ ออกสำเนียงอีสานไงงานบุญพระเวท
ใช่เนี่ย โอ้ดูฮะ
ครับ
ที่ขาดไม่ได้เนี่ยนอกจากเป็นงานบุญบารมีนะเป็นงานสนุกสนานรื่นเริงสะท้อนนี่ที่ผมชอบมากเนี่ยคือวิถีชีวิตศิลปะการแสดงวัฒนธรรมพื้นบ้านพื้นเมืองอ่ะ
ครับ
ขบวนแห่ใช่ไหมนี่กันหาชาลีชูชก
นี่ชูชกชูชกครับ
อันนี้น่าจะดังสุดมั้งอาจารย์
เอาชูชกนี่เป็นตั้งแต่เด็กแล้ว ไม่มีใครไม่รู้จักชูชก
ดูชูชกนั่ง
ครับ
เมื่อวานนี้นั่งร้อนเหลือเกินแดดเพี้ยงเลยอาจารย์
ดังไม่แพ้พระเวสสันดร ครับ
แต่ดูน้องๆนาฏศิลป์นี่วันนี้ก็มาอยู่เนี่ย
โอ้โหนี่
นี่ยังไม่ได้นอนเนี่ยอาจารย์ฮะ นี่ชุดเดียวกันเลย
คือได้ยินเสียงเพลงเขาได้ยินเสียงจังหวะปี่กลองนี่หยุดไม่อยู่
ใช่นี่น้องก็ตื่นเต้นมากกันเนี่ยดูยังไม่นอนอยู่เนี่ยอาจารย์ฮะ
นะ ครับ ครับครับ
ดูอันนี้
นี่โอ้โหอันนี้ได้รับความสนใจสูงเลย
อะไรเนี่ย เพราะอะไรอาจารย์ฮะ
เป็นอีกประเภทหนึ่ง
ประเภทอะไรฮะ
ประเภทลอยชายเลยดูไม่ออกเลยนะครับนั่นเห็นไหมดูสิมีใครเต้นได้
อันนี้เอามาจากสมุทรปราการไหมเนี่ย
ที่นี่แหละครับที่นี่แหละ
สาวลอยชายหนุ่มลอยชายสะพายกระโปรงเลยอ่ะ
ครับครับ
นี่กลุ่มไฮไลท์สาวประเภท2หนุ่มประเภท2ด้วย
แล้วเมื่อวานนี้เนี่ย ไปดูประกวดหรือเปล่า
ประกวดอะไรอาจารย์ฮะ อ๋อนี่คือที่ชาวร้อยเอ็ดเนี่ยเป็นแฟนช่อง3เยอะอาจารย์นะตอนนี้ละครเรื่องหนึ่งที่ดังมาก
ครับ ส้มตำลำซิ่ง
โอ้ยนี่พี่น้อยเฮ้ยบอกโอ้ยชอบไม่เอาดารามาด้วยโอ้บอกแล้วก็มีนี่มีกิจกรรมส้มตำลำซิ่ง
ผมเพิ่งเห็นเมื่อวาน
ใช่อย่าดูภาพนะ
โอ้โหอะครับนี
โอ้จะมันขนาดนั้นอาจจะไปฟังเสียงดูลีลาป้าๆแต่ละคนดูฮะ
่ต้องใช้คำนี้เลยนะครับ
อาจจะลองฟังดูลีลานะ เป็นไงอาจารย์ฮะ
เมื่อวานนี่ผมนี่กลัวคุณลุกขึ้นเต้นเนี่ย
เกือบลุกขึ้นเต้นแล้วอาจารย์ฮะโอ้โหนี่
จังหวะมันเร่งเร้าเหลือเกิน
ดูหลายท่านดูอยู่อาจจะสงสัยเอ๊ะเมาหรือเปล่า
ไม่ใช่ฮะ
ไม่เมานะเพราะงานบุญห้ามเมา
ยิ่งรู้ว่าออกทีวีนี่มา
แล้วดูป้าชุดพิตตี้ข้างหน้าดิโอ้โหก็เต้นแบบสุดหลุดโลกไปเลยอ่ะนี่เห็นไหมสะท้อนนี่เรื่องอาหารชุมชน
นะครับ ครับ
ส้มตำนี่ขายไม่ได้
ครับเมื่อวานข้าวปุ้นเมื่อวานข้าวปุ้นฟรีตลอดนะฮะทานกัน
และที่สำคัญเนี่ย ส้มตำก็ฟรีด้วยอาจารย์เนี่ยส้มตำลำซิ่งโอ้โหนี่
ครับ
สนุกมากสนุกมากนี่นะเราก็ถือโอกาสเนี่ยนานๆทีได้ออกมาพื้นที่ก็มาสัมผัสพบปะเจอ
ฮะ ปีหน้าฟังข่าวให้ดีนะฮะมาวันกินข้าวปุ้นฟรีเนี่ย
ใช่ใช่
นะครับโอ้โห
และที่เนี่ยอย่างที่เรียนนะนอกจากส้มตำลำซิ่งก็มีชื่อเสียงเนี่ยแล้วก็เข้าใจว่าหลายที่ของอีสานนะจะมีอย่างเงี้ยเนี่ยผู้ว่าพาทัวร์เลยนะไปทั่วเลยแม่นี่ผู้ว่ายังไม่ได้นอนเนี่ย3
ครับ ฮะ ครับ ครับครับ
วันยังไม่นอน พาทัวร์เนี่ย
ไม่เป็นไรท่านสะสมพลังงานไว้เยอะ
นี่ท่านยังนั่งอยู่แถวนี้ยังยืนอยู่เนี่ยรู้สึกขาแกว่งแล้วเนี่ย เดี๋ยว ข้าวหอมมะลิ
ครับโอ้โห
คืออย่างที่เรียนเนี่ยคืออีสานเนี่ยเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทย
ครับ
เราเป็นโอเปกของการส่งออกข้าวอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยคือประเทศไทย
ฮะ
ปีนี้เนี่ยเกือบ10 ล้านตัน
ครับ
นะแล้วก็แหล่งที่ขึ้นชื่ออันดับหนึ่งเนี่ยคือทุ่งกุลาร้องไห้ไม่น่าเชื่อ
ไม่ทราบแล้วครับผมมาที่นี่นะมันจะอุปทานหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
ครับ
รู้สึกกินข้าวอร่อยกว่ากินจากที่อื่นนี่พูดตรงๆเลยนะฮะเห็นข้าวสารก็อยากกินนะครับเม็ดมันละเอียดอะไรโอ้โห
ใช่ใช่ นี่คุณผู้ชมฮะเมื่อคืนเนี่ยนั่งคุยกับท่านอาจารย์สุขุมเพราะว่าทุ่งกุลาร้องไห้แหล่งที่มาของข้าวหอมมะลิอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยนะเราชนะอินเดียเนี่ยเวียดนามนี่เราชนะ
ครับ อ๋อ ไม่ติดของเราเลยฮะ
โอ้เราอันดับหนึ่งที่ปัญหามีอยู่ว่ามันมี5 จังหวัดไง
ครับ
ที่อยู่ในเขตทุ่งกุลาร้องไห้2,100,000 ไร่นะอาจารย์5 จังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษมหาสารคามยโสแล้วก็ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
แต่ทุ่งกุลาเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ร้อยเอ็ด
ครับ อืม
คือ 980,000 ไร่
ครับ
คือไปจังหวัดไหนพูดก็พูดเถอะเขาบอกว่าจังหวัดฉันอันดับหนึ่ง เหมือนไก่ย่างโคราช
ครับ
อันดับหนึ่งทุกร้านเลย
ครับอ้าวตอนนี้ต้องพักสักครู่ไหมครับครับครับ
เราจะเดินสาย 5 จังหวัดนะอนาคตตอนนี้หน้าจอแล้วก็เปิดนะ
ครับ
SMS
ฮ่าฮะ
ก็ขอเชิญนะฮะแหม่บ้านท่านดินฟ้าอากาศเป็นยังไงอ่ะปิดท้ายด้วยนี่การแสดงพื้นเมือง บอกว่าปิดท้ายวันนี้ก๊วนข่าวเช้าอยู่จะมีโชว์พิเศษนำทีมโดยพ่อเมืองสมศักดิ์ขำทวีพรหมเนี่ยนะ
ยังมีพละกำลังที่จะล้ำต่อ
ผู้ว่าบอกจะรีบลำกลับไปนอนแล้วอยากลำเสร็จจะกลับไปนอนแล้วจะไม่ได้นอนแต่เมื่อคืนซ้อมใหญ่เลยผู้ว่าโชว์อะไรวันนี้
ครับ ฮะ เอาเลย ครับ
โชว์อะไรเนี่ยฮะ
การจอบการหลอนครับ
โอ้โหนี่ปิดท้ายก๊วนข่าวชุดลาก่อนนะครับสวัสดีครับ